นี่คือพระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์บดินทรเทพยมหามงกุฎ บุรุษจยรัตนราชวิวงศ์ วรุตมพงศ์บรพัฒน์วรคติยราชนิกโรดม จาตุรันตบรมมหาจักรพรรดิราชสังกาศ อุปโตสุชาติสังสุทธเคราะห์จักรีบรมนาถ อดิศรราชรามวรังกูล สุภาธิการรังสฤษธัญลักษณวิจิตโสภาคยสัพพาง มหาชโนตมังคประณตบาทบงกฎ ประสิทธิสัพพสุผล อุดมบรมสุขุมมาน ทิพยเทภาวตานไพศาลเกียรติคุณ อดุลยวิเศษ สรพัพเทเวสรานุรักษ์ วิสิทธศักดิ์สมยาพินิจประชานาถ เปรมกระมลคัตยราชประยูร มูลมุกราชดิลก มหาปริวานนายกอนันต์มหันตวรฤทธิเดช สันวิเศษสิรินธร อเนกชนะนิกรสโมสรสมมุติ ประสิทธิ์วรยศ มโหดมบรมราชสมบัติ นพปดลเสวตฉัตราดิฉัตรสิริรัตโนปลักษ์ มหาบรมราชาภิเษกาภิสิทธิ์ สัพพทศทิศวิชิตชัย สกลมหายสวริยะมหาสวามิน มเหสวนมหินทรามหารามาธิราช วโรดมบรมนาถชาติ อาชาวสัย พุทธาธิไตยรัตนสรนารักษ์ อดุลยศักดิ์อัคคณเรศราธิบดี เมตตากรุณาสีตละหฤทัย อโนปมัยบุญการสกลไพศาล มหารัศดาธิบดิน ปรมินทรธรรมิกหาราชาธิบดี บรมนาถบพิตร พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจาก มหาจุฬาลงกรณ์ ปรมราชาธิราช ครองราชย์ 42 ปี พระชนมายุ 57 พรรษา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากท่านชื่นชอบคลิปดีๆ และมีสาระเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องของเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในพระนามเต็มของรัชกาลที่ 6 สวัสดีครับ